คลิปนี้นะครับคือคลิปวิธีถอด S Log สาม ของ Sony แบบง่ายๆ คลิปนี้นะครับเริ่มมาจากคอมเมนต์นี้ครับ ผมชอบโทนสีในช่วงวิดีโอมากๆครับ รบกวนแนะนำการปรับโทนสีได้ไหมครับ ก็คือช่วงเวลานี้นะฮะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ผมถ่าย S Log สาม นะครับ แล้วผมก็เอามาปรับแต่งให้มันเป็น normal เป็นปกติที่สุด ปรับแต่งแบบง่ายๆ แต่ว่าเขาชอบโทนตรงนี้ ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ครับ เวลาที่ถ่ายมาเป็น S Log สาม before นะครับ มันออกมาเป็นอย่างนี้ครับ แล้วผมก็มาปรับแต่งให้มันเป็นอย่างนี้ฮะ เป็นการถอด log นะ โปรแกรมที่จะสอนวันนี้มีอยู่ สอง โปรแกรมนะฮะ ก็คือ Adobe Premiere กับ Davinci Resolve สองโปรแกรมนี้ใช้ถอด log ได้ง่ายๆ ผมเริ่มจาก Adobe Premiere ก่อนนะฮะ เริ่มต้นใหม่เลยนะฮะ สมมติว่าคุณโยนไฟล์เข้าไปเรียบร้อยใช่ไหมครับ คุณก็ลากไฟล์เนี่ยมาวางไว้ตรงรูปกระดาษแบบนี้นะ คุณก็ได้ไฟล์ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว พอคุณจะเริ่มแต่งสีเนี่ย คุณก็หาจุดที่คุณจะแต่งสีก่อน เราอาจจะเรียกว่าเป็น hero shot ก็ได้ สมมติว่าช็อตนี้มันจะเห็นทุกอย่างครบนะครับ คุณจะเริ่มแต่งสีจากช็อตนี้ คุณก็เอาเมาส์ไปคลิกเอาไว้นะฮะบน timeline ตรงที่คุณจะแต่งสี หลังจากนั้นคุณก็ต้องไป Download LUT ของ Official ของ Sony มา วิธีการก็คือ คุณก็เข้าไปที่ Google แล้วพิมพ์คำว่า Sony Lookup Table นะครับ Enter เข้าไป คุณก็จะเจอลิงก์แรกเลยฮะ pro dot sony แล้วคุณก็กดเข้าไปเลยฮะ LUT Library เทคโนโลยี Sony Pro เนี่ย กดเข้าไปเลย พอเข้าไปปั๊บเนี่ย คุณจะเห็นว่าเออ มันก็จะมีอยู่หลายตัวนะฮะ แต่ตัวที่ผมใช้เนี่ยจะมีอยู่ สอง ตัวก็คือ Sony Look Profile กับ เอส เจ็ดศูนย์เก้า Monitor Look ผมใช้อยู่ สอง ตัวนี้ แต่ตัวที่ใช้อยู่ในคลิปนี้ที่เป็นตัวอย่างเมื่อกี้ผมใช้ เอส เจ็ดศูนย์เก้า Monitor Look วิธีการดาวน์โหลด คุณก็กดดาวน์โหลดข้างล่างตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็เลือกตัวนี้ครับ เอส เจ็ดศูนย์เก้า ซี ยู บี อี เอส Cube File Rec เจ็ดศูนย์เก้า แล้วคุณก็กดดาวน์โหลด คุณก็บันทึกไป อืม อ่ะ เปิดไฟล์ขึ้นมาดู เปิดไฟล์ zip ขึ้นมาดูนะฮะ คุณก็จะเจอไฟล์ ชื่อว่า S log สาม G สาม C ทู S เจ็ดศูนย์เก้า กับ S log สาม G สาม ทู S เจ็ดศูนย์เก้า ถามว่าใช้ตัวไหน อ่ะ มันก็ต้องกลับไปถามว่าในกล้องคุณเนี่ยตั้ง S log สาม ที่ color gamut เนี่ยเป็นแบบไหน ของผมเนี่ยจะตั้ง S log สาม แล้ว color mode ของผมนะฮะ จะเลือกเป็น S gamut สาม scene พอผมเลือกเป็นแบบนี้นะฮะ ตัว lookup table ที่ผมจะใช้เนี่ย หรือ LUT เนี่ย ก็จะเป็นตัวที่ชื่อว่า เอส แอล สาม ย่อมาจาก S log สาม เอส จี สาม S gamut สาม ตัว C นี่คือ dot scene to S เจ็ดศูนย์เก้า อ่ะ S เจ็ดศูนย์เก้า ก็คือสีปกติ ผมก็จะเลือกใช้ตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณก็จากไฟล์ zip เนี่ย คุณกด Ctrl C นะฮะ แล้วคุณก็เอาไปวางไว้ที่โฟลเดอร์อะไรก็ได้ที่คุณจะเก็บ ก็นี่ของผม ผมเก็บไว้ที่นี่ ผมเก็บไว้ในตัว Blackmagic Davinci Resolve LUT ผมก็สร้างขึ้นมาเลยเป็น Sony นะครับ แล้วก็ผมวางไฟล์ เอส แอล สาม เอส จี สาม ซี ทู เอส เจ็ดศูนย์เก้า ดอท ซี ยู วี อี เนี่ยไว้ที่ตรงนี้นะฮะ อ่ะผมก็รู้ว่าผมวางไว้ตรงนี้ พอคุณวางไฟล์เรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณก็กลับมาที่ Adobe Premiere ของคุณนะฮะ แล้วคุณก็คลิกไปที่แท็บด้านบนนะฮะ ที่ชื่อว่า Color ปึ๊บ เป็นแบบนี้นะฮะ ที่แท็บ Color เนี่ย เราจะใช้ tool เนี่ยอยู่ทั้งหมดนะฮะ ก็จะมีตัว Lumetri Color กับอีกตัวหนึ่งนะฮะ ชื่อว่า Lumetri Scope นะสองตัวนี้เอาไว้ใช้ดู ถ้าใครไม่มีมันไม่เปิดขึ้นมานะฮะ คุณไปที่ Windows แล้วคุณก็ติ๊ก สอง ตัวนี้นะฮะ Lumetri Color กับ Lumetri Scope สองตัวนี้นะ เรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มใส่ LUT เข้าไป เราคลิกไปที่คลิปของเราอย่างนี้นะฮะ ด้านขวาเนี่ย มันจะมี Input LUT ที่มันเขียนว่า none อยู่ เราคลิกแล้วเราก็กด browse แล้วเราก็ไปเลือก path LUT ของเรานะครับ ที่เราเซฟเอาไว้นะ ของผมเซฟไว้ที่นี่นะ แล้วผมก็วางไว้ข้างบนเลย Ctrl V Enter พอเข้าไปปั๊บ เราก็จะเจอ LUT ที่เราวางไว้ก็คือ เอส แอล สาม เอส จี สาม ซี ทู เอส เจ็ดศูนย์เก้า เสร็จแล้วคุณก็กด Open คลิกเดียวเกือบจบนะครับ อ่า คุณได้มาแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ถัดไปผมทำอะไรบ้าง อย่างแรกคือผมรู้สึกว่ามันมืดแน่นอนถ้าเราดูจาก scope นะครับ Lumetri Scope ตรงนี้เราจะเห็นเลยว่ามันมืด อ่ะ เสริมนิดนึงนะฮะ ตรงนี้ถ้าเกิดใครเปิดมาไม่เห็นใหญ่ๆแบบนี้นะ คุณคลิกขวาได้นะครับ แล้วคุณก็เลือก Palette ตัวเดียว คือบางทีมันอาจจะมี waveform อาจจะมี histogram อาจจะมีอะไรแบบเยอะแยะ สมมติว่าเปิดเอาไว้ทุกอย่างเลย มันเต็มไปหมดงี้นะฮะ คุณไปเอาออกนะครับ ผมจะใช้แค่ไอ้ตัว palette อย่างเดียวนะฮะ ผมก็เอาทุกอันออกหมดเลยนะฮะ แล้วเหลือติ๊กเอาไว้แค่อันเดียวคือ palette อาร์ จี บี นะฮะ อ่ะ ผมดูจาก palette อาร์ จี บี ตอนนี้มันมืดใช่ไหม ผมก็เพิ่ม exposure เข้าไปครับ มาที่ด้านขวานะฮะ ตรง Lumetri Color ลาก exposure ขึ้น แบบนี้ปึ๊บ อ่ะ เอาประมาณนี้ เอาประมาณนี้กำลังดีเนี่ยเห็นไหมผมจะให้มันอยู่ประมาณ เก้าสิบ ประมาณนี้นะฮะ ถัดไปผมก็จะมาดึง contrast ขึ้นนะครับ ผมลาก contrast ปึ๊บไปทางนี้ ประมาณนี้ครับ ผมดึง contrast ขึ้น ถัดไปผมเพิ่ม saturation ลากไปทางขวาเลยครับ เอาประมาณนี้ ถัดไปผมมาแต่งเพิ่มนิดหน่อยก็อาจจะมาดัน shadow ลงนิดนึงให้มันเข้มขึ้น อันนี้แล้วแต่งานของคุณนะฮะ แล้วก็มาดัน black ลงหน่อยนึงเงี้ย ให้ให้มันให้มันดู scope ตรงดู palette scope ด้านซ้ายนะฮะ ผมจะดันให้มันนิดนึงนะครับ ลงมาแตะแตะแบบใกล้ๆพื้นนิดนึง ไม่ไม่ให้แตะมากเกินไปนะครับ ไม่ให้แตะขนาดนี้นะ เอาแค่แบบลงมาใกล้ๆ เออ เอาแถวแถวเนี้ยนะ เนี่ยผมจะใช้พื้นที่ประมาณนี้ ถ้าคุณดูงานที่เสร็จแล้วเนี่ย คุณจะเห็นว่าผมจะใช้ความมืดเนี่ย ส่วนล่างคือส่วนมืดสุดนะครับ ส่วนบนคือส่วนสว่างสุด ผมจะให้ ส่วนมืดสุดเนี่ยมันใกล้ๆล่างสุด และส่วนสว่างสุดมันใกล้ๆบนสุดนะครับ ส่วนที่มันเป็นสว่างวาบผมทิ้งเลยนะ ผมไม่สนใจนะ เนี่ยไอ้ตรงแสงตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยกราฟมันจะแสดงอยู่แสงด้านซ้ายมือตรงเนี้ย ผมทิ้ง มันได้แค่นี้ก็แค่นี้นะครับ อันนี้คือวิธีการดู scope ของผมนะ เพื่อให้ได้สีแบบนี้ทำแค่นี้ครับ หลังจากนั้นจะมีทิปนิดนึง ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะปิดเปิดสีดู คุณก็กลับมาที่ Effect Control นะครับ แล้วคุณจะเห็น Lumetri Color เนี่ย มันเป็นหนึ่งใน Effect อยู่ตรงนี้ คุณก็สามารถเปิดปิด Effect ได้นะฮะ Lumetri Color นี่เปิดปิดปึ๊บปึ๊บปึ๊บแค่นี้เองนะครับ โอเค Adobe Premiere จบ ถัดไปนะครับ เป็น Davinci Resolve นะฮะ มันก็จะคล้ายๆกันเลยครับ ผมก็โยนวิดีโอเข้าไปแล้วใช่ไหม ผมก็คลิกขวาที่วิดีโอแล้วก็ create new timeline นะฮะ แล้วผมก็กด create ปุ๊บ มันก็จะปรากฏออกมานะฮะ ผมก็ไปที่แท็บ color ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วผมก็หา Hero Shot นะครับ ก็จะเป็นซีนนี้นะที่เห็นทุกอย่างครบ เสร็จเรียบร้อยแล้วที่ node แรกเนี่ยนะครับ ผมก็อาจจะใช้เป็น LUT ก็ได้ ก็คลิกขวาแล้วก็ node label ตั้งชื่อไว้ก่อน มันจะได้ไม่งง LUT จากนั้นผมก็จะใส่ LUT เข้าไป ผมก็คลิกขวา เลือก LUT แล้วก็เลือก Sony อันนี้ก็คือโฟลเดอร์ที่ผมวางไว้ใน Davinci Resolve นะฮะ มันโผล่ขึ้นมาได้เพราะเหตุนี้ครับ ตอนแรกผมอะเอา LUT ที่ดาวน์โหลดนะครับ ไปใส่เอาไว้ใน Program Data Blackmagic Design Davinci Resolve Support LUT แล้วก็โฟลเดอร์ที่ผมสร้างขึ้นมา หรือเขาอาจจะมีอยู่แล้วนะฮะ มันก็ชื่อว่า Sony ผมก็ใส่ LUT ที่ผมดาวน์โหลดเอาไว้ในนี้นะฮะ ผ่านนี้เลย Program Data backslash Blackmagic Design backslash Davinci Resolve backslash support backslash LUT backslash Sony ถ้าคุณเอา LUT มาใส่ในนี้ แล้วคุณกลับมาที่ตัว Davinci Resolve คุณคลิกขวานะครับ คุณมาที่ LUT นะฮะ แล้วคุณก็ลากลงมาที่ Sony นะฮะ คุณก็จะเจอไอ้ตัว LUT ที่คุณเนี่ยใส่เอาไว้ ก็คือ เอส แอล สาม เอส จี สาม ซี ทู เอส เจ็ดศูนย์เก้า คุณกดเลือกเลยครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ มันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะคล้ายๆกับ Adobe Premiere ก็คือมันจะมืดลงนิดนึง วิธีการ grading ต่อไปก็คือ คุณกด Alternate S นะฮะ New Node ออกมา แล้วคุณอาจจะตั้งชื่อคลิกขวานะฮะ Node Label ว่า Primary ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วคุณก็อยู่ที่ node นี้ปรับความสว่าง ผมก็มาที่ Primary แล้วก็อยู่ตรงโหมดของ View นะครับ ก็คือไอ้ตุ่มที่ หนึ่ง แล้วตรง Offset ผมก็ลากไปทางขวานะครับปึ๊บ ผมลากให้มันอยู่ตรงกลางแบบนี้เรียบร้อยนะฮะ โดยตอนนี้ผมดูที่ตรง Scope Palette นะฮะ ตรงนี้ผมเลือกเป็น Palette นะ จากนั้นผมก็มาใส่ Contrast ผมก็ลาก Contrast นะฮะ ไปทางขวาปึ๊บ โดยคราวนี้ผมไม่ได้ดูที่ palette อย่างเดียว ผมก็ดูที่แบบดูภาพของผมด้วยนะฮะ ว่าเออมันมันกำลังดีที่ตรงไหนนะ โอเค contrast ประมาณนี้น่าจะกำลังดี ถัดไปนะครับ เพิ่ม saturation เข้าไปนะครับ ด้านล่างนะฮะ ไปทางขวาอย่างนี้ปึ๊บ เอาให้พอดีอ่ะ สมมติว่า sat ประมาณนี้กำลังดี จากนั้นผมก็จะมาปรับแกมมากับ gain ผมลากแกมมาไปทางซ้ายนะฮะอ่าสมมติว่าคุณอยากให้มันมืดๆหน่อยอ่ะลากแกมมาไปทางซ้ายนิดนึง แล้วผมก็ลาก gain ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ โดยตอนนี้ผมดูที่ scope นะฮะ ไม่ให้สีแดงเนี่ยมันเกินนะ ก็คือให้อยู่ประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ Davinci Resolve ผมใช้วิธีทำแบบนี้ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะ สามารถมาสนับสนุนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท iLoveToGo dot com slash shop ใครสะดวก Shopee Lazada ก็เข้าไปที่ Shopee Lazada แล้ว search I love to go แล้วก็เลือกช้อปปิ้งกันได้เลย ขอบคุณที่อุดหนุนครับ สวัสดีครับ